สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชม วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับหรือว่าอำเภอลานสักนะฮะแล้วก็วิวเขาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านหลังนะครับนั่นก็คือหุบป่าตาดสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับต้องบอกว่าเราพาท่านผู้ชมไปชมภาพมุมสูงเนี่ยท่านผู้ชมต้องคุ้นเคยนะครับกับที่ดินแปลงนี้นะครับเมื่อสักประมาณปีที่แล้วนะครับเราได้รีวิวที่ดินแปลงนี้ไปนะฮะแต่ก็ในราคาไร่ละ 160,000 บาทนะครับในตอนนั้นก็ยังขายไม่ได้นะครับทำให้เวลาล่วงเลยมาจนถึงวันนี้ ซึ่งทางเจ้าของเนี่ยมีความจำเป็นจริงๆนะครับที่ต้องการที่จะใช้เงินนะครับจับจ่ายใช้สอยในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับทำให้ปรับราคาลดลงเหลือราคาไร่ละ 100,000 บาทเท่านั้นสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ดินวิวเขานะครับทางด้านหลังของผมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นหนึ่งจุดหมายปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอำเภอลานสักนั่นก็คือสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนั่นเองนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับในส่วนของเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นนส3กขนาดของแปลงพื้นที่แค่ 16 ไร่เท่านั้นครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังมีในส่วนของทางสาธารณะเมืองน้ำสาธารณะนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปชมในส่วนของภาพมุมสูงกันก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียด
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆ วิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปชมในส่วนของภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นในส่วนของแนวขอบเขตที่ชัดเจนนะครับซึ่งทางด้านของทิศตะวันออกเนี่ยในส่วนของวิวภูเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะนะครับซึ่งมีความยาวถึง 280 เมตร ลักษณะของแปลงที่ดินนะครับต้องบอกว่าเป็นพื้นที่เปิดโล่งณปัจจุบันนี้นะครับทำไร่ในส่วนของไร่มันนะครับแล้วก็เป็นมันที่จะได้เพิ่งทำการปลูกไปได้ไม่นานนะฮะก็จะมีลักษณะมองเห็นแนวที่ดินได้อย่างชัดเจนนะฮะ ในส่วนของตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่ในส่วนของทางสาธารณะ ซึ่งเราลงมาจากถนนลาดยางนะครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณ 400 เมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับสำหรับแปลงที่ดินเนี่ยที่ยังไม่มีในส่วนของน้ำประปาและไฟฟ้าอาจจะต้องต่อขอขยายเข้ามาในแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณ 400 เมตรเท่าๆกันนะครับเพื่อที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์นะฮะแต่บวกลบหักลบกบหนี้กับที่ดินวิวเขาแบบนี้นะครับในราคาไร่ละ 100,000 บาทผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคา เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับในส่วนของแนวทางด้านของทิศเหนือเนี่ยนะฮะก็ มีลักษณะเป็นเหมืองน้ำสาธารณะแล้วก็มีหลักหมุดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ ในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะเนี่ยนะครับก็จะมาในส่วนของทางสาธารณะเช่นกันนะครับเราสามารถเข้าออกได้นะครับแล้วก็แนวทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะซึ่งณปัจจุบันนะครับก็มีตามสภาพเนี่ยมีน้ำในเหมืองนะฮะแล้วก็จากการที่ผมได้สำรวจตรวจสอบจากภาพมุมสูงนะครับก็ทำให้เห็นได้ว่าพื้นที่โซนนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ บริเวณโดยรอบเนี่ยเป็นนาข้าวนะครับแล้วก็มีสระน้ำมีสระของหลวงนะครับซึ่งเป็นสระลูกใหญ่นะฮะสามารถที่จะชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะดึงน้ำนะครับในสระหลวงเนี่ยกระจายไปยังบริเวณของแปลงที่ดินได้ ในส่วนของแนวขอบเขตทางด้านของทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็จะมีในส่วน ต้นไม้ ต้นยูคานะครับมีลักษณะเป็นแนวคันเขตนะครับ ซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 280 เมตรนะครับ มีเป็นเหมืองน้ำสาธารณะตามภาพประกอบนะฮะ เราตามต่อไปทางด้านของทิศใต้นะครับ ทางด้านของทิศใต้นะฮะส่วนแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 200 เมตรนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ผมยืนอยู่นะครับ มีลักษณะเป็นทางนะครับ แต่ทางตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่สาธารณะอยู่ยังในบริเวณของแปลงที่ดิน จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่ 200 เมตรเอาละครับ เดี๋ยวเราเดิน ดูบรรยากาศในแปลงที่ดินนะฮะ ที่ดินนะครับต้องบอกว่าสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ 100 เมตร ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม ในตำแหน่งของแปลงที่ดินตั้งอยู่ในส่วนของตำบลทุ่งนางงามนะครับอำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตำแหน่งตรงนี้อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มีทั้งคาเฟ่ มีทั้งรีสอร์ทโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็มีในส่วนของงานนะครับ เทศกาลที่จัดขึ้นยังบริเวณแถวนี้นะฮะก็ถือว่าเผื่อท่านผู้ชมท่านใดนะครับ เดินทางมาจังหวัดอุทัยธานีนะฮะแล้วก็มาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย อยู่ในส่วนหนึ่งของการเดินทางจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว ที่จะมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีอย่างแน่นอนนะครับกับพื้นที่โซนนี้ ซึ่งเราจะห่างจากตัวเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับอยู่ที่ 6 กิโล ห่างจากตลาดลานสักนะครับ 14 กิโล ในส่วนของแปลงที่ดินนะครับ ก็จะมีในส่วนเขื่อนขุนแก้วนะครับ ซึ่งห่างจากแปลงที่ดินโดยประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ไกลนะฮะเขาก็ผลักดันให้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ห่างจากห้างโลตัสอำเภอหนองฉางนะครับ อยู่ที่ 30 กิโล ห่างตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ อยู่ที่ 50 กิโล แล้วถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับแล้วเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ 240 กิโลเมตร ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ ใช้เวลา ในการเดินทางนะครับอยู่ที่ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงนะฮะ ลักษณะของดินนะครับจะออกเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ สามารถที่จะทำการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะทำสวนผลไม้ ทำโคกหนองนานะครับ หรือว่าจะทำเป็นบ้านสวนนะหรือว่าจะทำเป็นโฮมสเตย์ก็ได้ เดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ในส่วนของแนววิวภูเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ถ้าท่านผู้ชมซื้อแล้วนะครับ อาจจะยังไม่ได้มาใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินก็สามารถที่จะปล่อยให้เช่าก็ได้นะฮะ ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับ สามารถที่จะทำสวนเกษตรนะครับ ได้อย่างสบายอกสบายใจ แล้วก็กับพื้นที่โซนนี้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่าเขานิยมทำเป็นสวนผลไม้นะครับ หรือว่าจะเป็นสวนมะม่วงนะครับ ก็เยอะกับพื้นที่โซนนี้นะครับ แล้วก็เป็นมะม่วงที่ได้คุณภาพนะครับ เป็นเกรดส่งออก แล้วก็มีการปลูกนะครับ ในส่วนของต้นทุเรียนนะฮะกับพื้นที่โซนนี้ผมก็รู้จักอยู่หลายสวนนะครับ แล้วก็ เนี่ยนะฮะ เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ รีบโทรเข้ามาสอบถามกันได้ ที่ดินแบบนี้วิวเขาแบบนี้ราคาแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ซึ่งมันเป็นความจำเป็นของทางเจ้าของที่ต้องการที่จะนำเงินนะครับ มาใช้จ่ายในภาวะที่มีเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ในราคาไร่ละ 100,000 บาทเท่านั้น ซื้อเก็บก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อทำสวนผลไม้สวนเกษตรอันนี้ก็ดีนะครับ ดีด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ซื้อที่ดินเก็บเอาไว้ก่อนนะครับแล้วยิ่งเป็นพื้นที่โซนนี้วิวเขาแบบนี้ เอาเลยครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เอาไว้พบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ